สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับ ดำเนินการโดยบริษัท Able Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็จะยังแนะนำสินค้าของยี่ห้อ Behringer ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เป็นลำโพง all in one รุ่น B หนึ่ง C หน้าตาก็ดูดีสวยงาม แล้วก็อันนี้ด้านหน้าก็ตะแกรงนี่ก็จะเป็นโลหะ ตัวตู้เป็นพลาสติก ตัวด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ หน้าตานี้ แต่ว่าตัวหนังสือจะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าด้านหลัง มีอบอกไว้ว่ายังไงบ้างนี่ครับด้านหลังจะมี Input A Input B แต่ละ Input ก็จะมี อี คิว เสียงทุ้มเสียงแหลมปรับได้ ตรงนี้ก็จะเป็น volume รวม volume ปรับปรับอะไรค่าต่างๆ แล้วก็นี้ตัวนี้ตัวนี้เป็น volume แล้วก็มี V Reverb ก็คือมีเสียงเสียงก้องเสียง Reverb ประจำทั้งสอง Channel แต่ Channel สองนี่จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงการคลิปให้ด้วย ก็ดีเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่าสองช่องนี้ก็จะมีเหมือนเหมือนกัน การปรับปรับเบสปรับแหลม แล้วก็ Reverb แล้วก็มีตัว Volume แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบลูทูธ มีบลูทูธให้ด้วย มีบลูทูธแล้วก็มี aux in ก็เสียงทั่วๆไปนะน่าจะเป็น สามจุดห้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็น line line out ก็ line out ก็จะเป็น jack phone แล้วก็มี volume ของตัวฟังก์ชันนี้ channel นี้ก็จะประมาณนี้รุ่นนี้นอกจากใช้ไฟ เอ ซี ตัวนี้แล้วนี่เขาจะมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้ต่อเนื่องได้ หก ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองซ้ายมุมมองขวา แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นดามที่จับ จับเพื่อการเคลื่อนย้ายหิ้วไปไหนมาไหนได้ อันนี้ก็มุมมองอีกมุมมองหนึ่งเป็นเอียงนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็วางทำเป็นลำโพงมอนิเตอร์ได้ มอนิเตอร์ให้นักร้องนักดนตรีได้ อันนี้ก็มุมมองอีกแบบหนึ่ง มีขาตั้ง สามารถใส่ขาตั้งได้ ขาตั้งลำโพง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่ง อันนี้การนำไปใช้งาน นำไปใช้งาน ก็มีใช้ไมค์เข้าช่องนี้ อันนี้กีตาร์เข้าช่องนี้ บลูทูธช่องนี้ บลูทูธสามารถ แพร่แพร่เป็นเป็นสองเป็นเป็นสเตอริโอฮะ ก็เป็น L เป็น R ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็นอกจากใช้บลูทูธแล้วก็สามารถใช้เป็นสายได้ด้วย ใช้สายระหว่างเชื่อมระหว่าง สองตู้ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็มาดูตัวคุณสมบัติของตัวลำโพง เป็นลำโพง all-in-one พี เอ แบบพกพา ครบวงจรพร้อมเชื่อมตัวเชื่อมต่อบลูทูธเต็มรูปแบบ ให้เสียงทรงพลังคุณภาพสูง สองร้อย วัตต์ รองรับผู้ฟังสูงสุดได้ ห้าร้อย คน เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้โรงเรียน การนำเสนอขององค์กรการศึกษา การสัมมนาแอโรบิก ประมูลดนตรีไกด์นำเที่ยว งานแต่งงาน แบตเตอรี่ เอ ซี ใช้ ใช้ ไฟ เอ ซี ก็ได้ หรือแบตเตอรี่ Lithium-Ion ใช้งานต่อเนื่องสูงสุด หก ชั่วโมง ต่อการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งครั้ง เทคโนโลยีบลูทูธ ที ดับเบิลยู เอส คุณภาพสูงช่วยจับคู่ลำโพง สอง ตัวได้ ที ดับเบิลยู เอส ก็คือ True Wireless Stereo Input สาม ช่องพร้อมการควบคุมระดับเสียงแยกกันเพื่อเชื่อมต่อกับไมโครโฟนสมาร์ทโฟนและแหล่งสัญญาณระดับอื่นๆ มี Reverb และ Equalizer สอง band วูฟเฟอร์ทรงพลัง หกจุดห้า นิ้ว และ tweeter ความละเอียดสูง หนึ่ง นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยเครื่องขยายเสียงคลาส D ตัว ตัวหนึ่งนิ้วตัวนี้ใช้เป็นแบบโดม ก็ทำให้เสียงนี่ มีความเพราะพริ้งมากยิ่งขึ้น ขั้วต่อ Output ที อาร์ เอส ช่วยให้สามารถเชื่อมต่อ ระบบลำโพงเพิ่มเติมได้ ก็เป็นสเตอริโอครับตัวนี้ ที อาร์ เอส Tip Ring Sleeve มีช่องใส่ขาตั้งแบบบูรณาการพร้อมขั้วต่อครบ พร้อม ขั้วไม่ใช่ขั้วนั่นก็คือเป็นรูครับเป็นรู เป็นรูขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร ก็มาตรฐาน ทั่วไป ทีนี้ก็มาดูตัวสเปคของสินค้ารุ่นนี้กันครับ ขนาดของดอกลำโพงก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้ว เสียงแหลม หนึ่ง นิ้วแบบโดม ตอบสนองความถี่ frequency response ก็ หกสิบ เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ค่าความดังสูงสุด maximum เอช พี แอล ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ดี บี วัสดุของตู้ enclosure เป็นพลาสติก กำลังวัตต์ maximum maximum power output ก็จะเป็น สองร้อย วัตต์ ใช้แรงจ่ายไฟ power supply ก็ เอ ซี ได้ แบตเตอรี่ Lithium-Ion ได้ แบตเตอรี่ก็คือ เอ่อมีความสะดวกในการเคลื่อนย้าย ไปยังจุดที่ไม่มีปลั๊กไฟ สิ้นเปลืองพลังงาน power consumption หกสิบ วัตต์ ขนาด dimension ความสูงก็อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร หรือ สามสิบหกจุดสอง เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร หรือว่า ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความลึก สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร มีน้ำหนัก เจ็ดจุดสอง กิโล ก็ ก็หนัก ระดับหนึ่ง แสดงว่าตัวนี้ ตู้ลำโพงคงจะหนา น้ำหนัก ดอกลำโพงหกนิ้วแต่หนักถึง เจ็ดจุดสอง กิโล ราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อตู้ ราคาพิเศษก็ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อย รับประกันคุณภาพชุดขยายเสียง หนึ่ง ปี บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็จะมีเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์ audioabout ดอท คอม แล้วก็มีโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียก็จะมี เฟซบุ๊ก มี ไลน์ แอด มี My Shop ก็ เข้าไปดูก็ได้ Facebook นี่อาจจะมีข้อมูลน้อยหน่อย เพราะว่าตัวการติดต่อ ของตัว Facebook นี่ค่อนข้างจะน้อย ก็มีลงไว้บ้าง แต่สินค้าอาจจะไม่เหมือนกับทางเว็บไซต์หรือ My Shop My Shop ก็จะมีสินค้าเยอะหน่อยครับ มีสินค้าเยอะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อ แล้วก็ตัวนี้ ไลน์ แอด ก็สามารถคลิกแล้วก็เพิ่ม เพิ่มเพื่อน แล้วก็ส่ง requirement ส่งความต้องการของลูกค้าเข้ามาได้ ว่าให้ทางเราเพิ่มเติมอะไรให้อีกไหม มีขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรให้ไหม หรือจะให้ออกแบบ ในการใช้งานให้ก็ได้ เราออกแบบให้ฟรี เอ่อเบอร์โทรของบริษัทก็อยู่เป็นเป็นเป็นเบอร์นี้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น ไลน์ แอดก็เหมือนกันตัวนี้ เป็น คิว อาร์ Code จะดีกว่า สะดวกกว่า ก็ท่านี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมวิดีโอแล้ว มีประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบพระคุณมากครับ